การเลี้ยงปลาดุกในวงบ่อปูน พื้นที่จำกัดก็เลี้ยงได้ ปลาดุกเป็นปลาที่นิยมเลี้ยงกัน เพราะถ้าเทียบกับปลาหลายๆชนิดนั้น ปลาดุกเลี้ยงง่ายและโตไวกว่ามาก จะเลี้ยงไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือน หรือเมื่อชำนาญแล้วก็สามารถเลี้ยงขายได้ โดยการเลี้ยงในวงบ่อนี้นั้นเหมาะกับผู้ที่อยากเลี้ยง แล้วมีพื้นที่จำกัดหรือพื้นที่น้อย ข้อดีของการเลี้ยงในวงบ่อก็คือ การจัดการดูแลทำความสะอาดได้ง่าย เพราะมีพื้นที่น้อยดูแลได้ทั่วถึง อีกทั้งปลาดุกเป็นปลาที่อดทนต่อสภาพน้ำได้ดี ถ้าลงทุนในการเลี้ยงก็ไม่มาก สามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพเสริมได้ ผลตอบแทนก็เป็นที่น่าภูมิใจ ใช้เวลาเลี้ยงสั้น รุ่นละประมาณ 90-120 วัน หรือ 3-4 เดือนนั่นเอง ก็สามารถจับจำหน่ายได้ โดยสามารถเลี้ยงได้ทั้งปลาดุกอุยและดุกรัสเซีย การเลือกสถานที่วางบ่อ บ่อเลี้ยงนั้นควรอยู่ใกล้บ้าน หรือพื้นที่สามารถดูแลได้สะดวก และควรอยู่ในร่มหรือมีหลังคา เพราะปลาดุกไม่ชอบแสงแดดจัด และหลังคายังช่วยป้องกันเศษใบไม้ร่วงหล่นลงสู่บ่อได้ ซึ่งจะทำให้น้ำเสีย อีกทั้งยังควรมีแหล่งน้ำสำหรับเปลี่ยนถ่ายน้ำได้สะดวกพอสมควร ไม่ว่าจะจากแหล่งน้ำธรรมชาติ หรือจากน้ำประปาก็ตาม การเตรียมอุปกรณ์ 1. วงบ่อปูน โดยขนาดนั้นให้เลือกตามพื้นที่ของเรา เช่นกว้าง 1 เมตร หรือ 1 เมตร 20 เซน ความสูงประมาณ 40-50 เซนติเมตร ปิดก้นบ่อให้สนิท และเจาะใส่ท่อ PVC เพื่อทำรูระบายน้ำ เพื่อความสะดวกในการจัดการเปลี่ยนถ่ายน้ำ และทำความสะอาดบ่อ อย่างน้อยควรมี 2 บ่อขึ้นไปในการเลี้ยง เพื่อใช้คัดขนาดปลา และสำรองน้ำไว้ถ่ายเท 2. ตาข่าย ตาข่ายนั้นใช้สำหรับไว้ปิดปากบ่อ ป้องกันสัตว์อื่นเข้ามากินปลา และป้องกันใบไม้ร่วงหล่นลงบ่อ ในกรณีเลี้ยงไว้ใต้ต้นไม้ 3. น้ำหมัก EM และเกลือเม็ด น้ำหมักนั้นสำหรับใส่ปรับปรุงคุณภาพน้ำ ช่วยในการย่อยเศษสิ่งหมักหมมก้นบ่อให้เร็วขึ้น จะหมักเองหรือซื้อสำเร็จรูปก็ตามสะดวก เกลือมีไว้สำหรับปลาป่วย ปลาเครียด ปลาเพิ่งย้ายที่อยู่ที่ยังอยู่ในสภาวะอ่อนแอ ทั้งยังช่วยฆ่าเชื้อกำจัดปรสิตและรักษาแผลปรับสมดุลของน้ำ 4. อาหารเม็ดสำหรับเลี้ยงปลาดุก โดยจะปรับเปลี่ยนตามขนาดของปลาในแต่ละช่วงวัย 5. ลูกปลาดุก ลูกปลาดุกประมาณ 80-100 ตัว เลือกซื้อจากฟาร์มที่ใกล้บ้านและไว้ใจได้ การเตรียมบ่อ บ่อปูนใหม่จะต้องทำการปรับสภาพความเป็นกรดด่างให้เหมาะสม โดยการแช่ต้นกล้วยสับไว้ 1 อาทิตย์ หรือใส่น้ำส้มสายชู ผสมน้ำแช่ไว้ 5 วัน จากนั้นล้างบ่อให้สะอาด ตากบ่อให้แห้ง จึงจะค่อยเติมน้ำสำหรับเลี้ยงเข้าไป โดยจะเติมสูง 10-15 เซนติเมตร น้ำที่จะใช้เลี้ยงนั้น หากเป็นน้ำจากคลองหนองบึง ควรใช้ผ้าขาวหรือตะข่ายตาทีกรองน้ำเข้า เพื่อป้องกันศัตรูปลาเข้ามาในบ่อ น้ำฝน น้ำบาดาล น้ำประปา ควรพักน้ำไว้ประมาณ 3-5 วัน ก่อนจะนำมาเลี้ยง จากนั้นใส่เกลือแกงลงไปประมาณ 2-3 ช้อนแกง เพื่อช่วยปรับสภาพน้ำก่อนปล่อยปลา อัตราการปล่อยปลาและดูแล ปลาที่เริ่มเลี้ยงควรมีความยาวประมาณ 5-7 เซนติเมตร อัตราการปล่อยลงเลี้ยงในวงบ่อประมาณ 80-100 ตัว การปล่อยปลาควรปล่อยในตอนเช้า โดยนำถุงปลาที่จะปล่อยลงเลี้ยงแช่ในบ่อประมาณ 30 นาที เพื่อให้อุณหภูมิน้ำในถุงปลาและน้ำในบ่อไม่แตกต่างกัน ป้องกันปลานอกน้ำตายได้ ควรมีวัสดุให้ปลาหลบซ่อน เช่นท่อ PVC ตัดเป็นท่อน หรือกระบอกไม้ไผ่ เพราะปลาตัวใหญ่จะกวนปลาตัวเล็ก ควรมีการคัดขนาดปลาเมื่อมีอายุประมาณ 15-20 วัน โดยนำตัวเล็กแยกไว้อีกบ่อหนึ่ง ระดับน้ำและการถ่ายน้ำ ในการเริ่มเลี้ยงนั้น ระดับน้ำจะลึก 10-15 เซนติเมตร เมื่อเลี้ยงไปได้ 10-15 วัน ควรเพิ่มระดับน้ำขึ้นอีกประมาณ 5-10 เซนติเมตร ซึ่งก็จะอยู่ที่ 15-20 เซนติเมตร โดยระดับน้ำสูงสุดควรไม่เกิน 40 เซนติเมตร ค่า pH น้ำที่เหมาะสมให้อยู่ระหว่าง 6.5 ถึง 8.5 การถ่ายเทน้ำควรถ่ายทุก 5-7 วัน จะเร็วหรือช้าก็หมั่นสังเกตจากสีและกลิ่นของน้ำเป็นหลัก ถ่ายน้ำแต่ละครั้งไม่ควรถ่ายจนหมด ถ่ายประมาณ1/3ของน้ำในบ่อ และถ่ายก่อนให้อาหารปลา ไม่งั้นปลาจะขย้อนอาหารออกมา หากเป็นน้ำประปา น้ำบาดาล ควรพักทิ้งไว้ 3-5 วันก่อนนำมาใช้ ซึ่งก็ควรมีวัสดุเก็บกักน้ำประปาเอาไว้ เช่นโอ่งหรือกระมังใหญ่ ขณะถ่ายเทน้ำไม่ควรรบกวน หรือทำเสียงดังตึงตังให้ปลาดุกตกใจ เพราะปลาจะเครียดไม่กินอาหาร 2-3 วัน ทุกครั้งที่ถ่ายน้ำให้ใส่น้ำหมักทุกครั้ง ครั้งละ 1 ช้อนโต๊ะ อาหารและการให้อาหาร อาหารสำเร็จรูปที่ใช้จะเป็นชนิดเม็ดลอยน้ำ หากปล่อยปลาขนาด 5-7 เซนติเมตร จะให้อาหารปลาดุกเล็ก ซึ่งจะเป็นแบบไม่เล็กปลากินง่าย ปลาขนาด 7 เซนติเมตรขึ้นไป ให้อาหารปลาดุกรุ่น โดยการให้นั้นควรแช่น้ำสักพักให้อาหารบวม แล้วค่อยให้ปลากิน เพราะถ้าให้เลยจะทำให้ปลาท้องบวมจากการอืดของอาหารได้ ในช่วงปลาเล็กให้อาหารวันละ 2 มื้อเช้าเย็น เมื่อปลาอายุ 1 เดือนครึ่งให้อาหารปลาขนาดกลาง โดยให้อาหารวันละ 1 ครั้ง ให้ปลากินตอนเย็น ปริมาณนั้นก็คำนวณจาก 3-5% ของน้ำหนักตัวปลาต่อวัน หรือให้กินจนอิ่ม และเพื่อเป็นการลดต้นทุนค่าอาหาร ควรหาอาหารที่สามารถหาได้ในพื้นที่ มาสลับสับเปลี่ยนกับอาหารเม็ดก็จะเป็นการดี เช่นเศษปลาสับ ไส้ไก่สับ ไส้เดือน ปลวก โครงไก่บด สามารถให้สลับกับอาหารเม็ดได้ ระยะเวลาการเลี้ยงและตลาด การเลี้ยงในบ่อปูนนั้น อัตราการเจริญเติบโตจะช้ากว่าบ่อดิน แต่ก็โตได้ขนาดที่บริโภคหรือขายได้ โดยใช้ระยะเวลา 3-4 เดือน ขึ้นอยู่กับการเอาใจใส่ดูแลของผู้เลี้ยง ทั้งเรื่องอาหารและการรักษาสภาพน้ำ โรคภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ การเลี้ยงแบบนี้นั้นเหมาะกับเลี้ยงไว้บริโภค หรือขายเป็นอาชีพเสริม เช่นแบ่งขายให้เพื่อนบ้าน ร้านอาหาร ร้านส้มตำเอาไปย่างขาย หรือจะแปรรูปเป็นปลาย่างย่างขายเองก็สามารถทำได้เช่นกัน ขึ้นอยู่กับช่องทางผู้เลี้ยงเองทั้งนั้น ข้อควรระวัง ไม่ปล่อยปลาหนาแน่นเกินไป ไม่ให้อาหารมากจนเกินไป รักษาคุณภาพน้ำให้เหมาะสม ถ่ายเทน้ำทุก 5-7 วัน ใส่ EM ช่วยย่อยสลายของเสียในบ่อ รวมไปถึงความแข็งแรงของพันธุ์ปลาที่มาจากฟาร์ม ก็มีความสำคัญเช่นกัน ครับ เหล่านี้ก็เป็นแนวทางการเลี้ยงปลาดุกในวงบ่อปูนซีเมนต์สำหรับผู้ที่สนใจอยากเลี้ยงไว้ภายในบริเวณบ้าน ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ท่านเอาไปต่อยอดต่อไปได้นะครับ สวัสดีครับ